ไปถึงอีกเรื่องหนึ่งครับที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
ก็ได้มีการเรียกว่าร่วมกันจัดงานกับทางโอสถสภาหนึ่งใจติวให้น้องนะครับ
ครับ แน่
โอสถสภา Road to University สองพันสิบสาม นะครับ
โอ้ย
โดยมีทางด้านรองศาสตราจารย์ธีรพลบันสิทธิ์นะครับ รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร และชุมชนสัมพันธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีเนศสารพงศ์รองอธิการฝ่ายพัฒนานักศึกษาเนี่ยให้การต้อนรับ
ครับ
ผู้แทนพระองค์นะครับนายธนาชัยประสิทธิ์นะครับ
อ่า อืม
ในพิธีการเปิดโครงการโดยมีท่านรองผู้ว่านภาสกุลตนาคนะครับ
ครับ
ได้กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ในการจัดงาน เนื่องในวาระอันเป็นมงคลยิ่งที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาต่อ
อืม
การพัฒนาประเทศและสังคมก็เลยทรงเปิดให้มูลนิธิ Miracle of Life นะครับ
อืมฮะ
ในทูลกระหม่อมหญิงเนี่ยร่วมกับบริษัทโอสถสภา แล้วก็สถาบันกวดวิชานะโรงเรียนกวดวิชาภาษาอังกฤษครูลิลลี่และอาจารย์ชัยสำหรับกิจกรรมการสอนนะครับได้มีการสอนให้โดยมีอาจารย์เจียนี่คณิตศาสตร์ฮะ
ครับ อืม โอ้
อ่าอย่างรุ่นผมนี่คงไม่รู้จักนะไม่รู้คุณพานุรู้จักเปล่านะครับ
อาจารย์เจีย
พอได้ยินชื่ออยู่ฮะ
ภาษาอังกฤษนี่ครูพี่แนนฮะ
ดังคนนี้ อ๋อครูพี่แนน
ภาษาไทยนี่ครูลิลลี่ฮะ
อืมดัง
อืม
สังคมนี่อาจารย์ชัย
หมดเลย ฮะ
เคมีอาจารย์ป๊อป
อืม
ชีววิทยาพี่หมอเนตรฮะพี่หมอเมธนะครับฟิสิกส์นี่ครูพี่ผิงฮะ
ครับ อืม
และก็คอร์สเชื่อมโยงจากพี่หมอแผนนะครับ
ครับ
หกจังหวัดทั่วประเทศมีอุบลราชธานีของเราโดยฟรีเลยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะฮะปกติเรียนกับอาจารย์เหล่านี้นี่โอ้โหเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ
ครับ
อันนี้เขาติวให้น้องเป็นพิเศษโครงการหนึ่งใจนะครับ
เยี่ยมเลย
โดยมูลนิธิมูลนิธิ Miracle of Life ที่อาคารศูนย์กีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเป็นการติวให้น้องโดยอาจารย์ชื่อดังเลยนะฮะ
อืม
สมัยก่อน
เออผม ผมนึกเอ่อเห็นเห็นโครงการนี้ที่มอบนจัดร่วมกับโอสถสภานั้นเนี่ย
ครับ
ผมนึกไปถึงระบบการบริหารจัดการเรื่องสื่อเรื่องของเทคโนโลยี
เออ
ของจีนอะที่ไปดูงานอะ
ฮะ ฮะเป็นไงฮะ
ทำไมก็ไม่ถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตอะ
เออ
ให้อาจารย์เหล่านี้จ้างคือจ้างมาสอนแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วเด็กๆเหล่านี้ก็เข้าอินเทอร์เน็ตไปดู
อืม อ๋อ
ไปเรียนรู้พร้อมๆกันแล้วก็มีการโต้ตอบว่าครูคะไอ้นี้ไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยคำถามถ้าเป็นอย่างนี้มันจะทำยังไงอะไรเงี้ย
กับเด็กกรุงเทพ เอ อ ฮะ ก็ต้องจ่ายเงินให้กับครูด้วยฮะ
เอออาจจะไม่ต้องจ่ายไอ้โครงการนี้ก็ไม่ต้องจ่ายไม่ใช่เหรอ
อ๋อโครงการนี้จ่าย
เขาต้องจ่ายให้ค่าวิทยากรฮะ
คือจ่ายให้มูลนิธิจ่ายวิทยากรให้
อ่ามีมูลนิธิจ่ายใช่ฮะ
อ่าจ่ายให้วิทยากรใช่
เออมาจ่ายให้
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเจ้าภาพไงหมายถึงว่าคือถ้าจะทำให้ไม่เฉพาะมอบนคือเด็กๆอันนี้เด็กๆต้องเดินทางมาที่มอบนถูกไหมฮะ
ทั่วประเทศดูพร้อมกัน เออ
แต่ทั่วประเทศเด็กๆดูพร้อมกัน
ครับผมขนาดคุณ
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยอะไรเงี้ย
เออคุณพานุก็ยังคิดได้เลยนะฮะ
<laughs> ครับผมเขาจริงแล้วคือคือ
ไม่ต้อง
The Brain เขาเองก็ทำคล้ายๆที่คุณพานุพูดนะ
เออ
แต่ว่าเขาใช้วิธีการจ่ายเงิน แล้วก็ครูผู้สอนก็สอนผ่านออนไลน์
อ่าฮะ
แล้วอันนี้ก็นั่ง
ครับ
แล้วก็หนักกว่านั้นบางทีอัดวิดีโอมาครับผมนะฮะ
ครับ
แล้วก็สอน
อืมมันเป็นลิขสิทธิ์ไงถ้าเราถ่ายทอดไปมันอาจจะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาด้วยคุณ
แต่ว่า อ่า คือเขาก็ทำสอนเพียงแค่วันเดียว
พานุ
วันเดียว หลังจากนั้นเขาก็มันก็เป็นการโปรโมทเขาด้วยนะเนี่ย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเป็นการสร้างว่าอ๋อภาษาไทยต้องครูลิลลี่
เออ
คนไหนที่สนใจก็คือไป
ฮะ
อ่าฮะ
ไปสมัครเรียนต่อกับครูลิลลี่ได้นะครับผม
โอ้โหเรียนกันเยอะขนาดนี้เลยนะฮะ
ครับ อันนี้เป็นการติวนะฮะเป็นการติวนะฮะ
อื ม
ภาพออกมาก็ดูยิ่งใหญ่นะฮะ
สมัยคุณนพพรนี่มีอาจารย์อะไรบ้างฮะ
อืมผมไม่เคยเรียนเลยครับผม
ไม่ติวเลยนะฮะคุณพานุติวไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ติว แล้วก็ แล้วก็เด็ก
ไม่เคยไม่มี
ไม่ติวเลยเหรอฮะ
แล้วก็คนคนที่ติวเนี่ยจะมีปัญหามากเวลาไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับผม
อ้าว เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะว่าในสูงขึ้นมาแล้วไม่มีคนเรียนกวดวิชาให้ครับผม และคนเหล่านี้เป็นการเรียนแบบทางลัดนะฮะคือไม่ได้ตกผลึกทางด้านการการการศึกษา
อืม แต่ต้องการทำข้อสอบได้
ใช่แล้ว
ไม่ได้เจาะลึกความรู้
แล้วเวลาที่ไปเรียนปีสองปีสามในคณะของตัวเองนะทีนี้เจอปัญหาครับหลายคนนี้โดน retire เพราะว่าระบบของการติวเนี่ยฮะสอบเข้าไปได้แล้วเรียนหนังสือไม่ได้ครับ
อือหือ
อ่าเพราะว่าความคิดไม่ตกผลึกพอครับ
ฮะ
อ่าฮะ